สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาลี่มาทำ giveaway นะคะ หรือว่าวิดีโออยากจะให้ครั้งที่สี่แล้วนะคะ ก็วันก่อนเนี่ยสาลี่ทำ haul วิดีโอขอเหอะไปใช่ไหมคะ แล้วก็ ขอเหอะเกี่ยวกับเจ้า blush on ของ Majolica Majorca นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยไม่สามารถไปหาซื้อมาได้ เพราะว่าหนึ่งละอาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพสองละอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Majolica Majorca มันไม่ได้มีทุกๆวสันต์นะ เท่าที่สาลี่สังเกตบางวสันต์มันก็ไม่มีใช่ไหมใช่ไหมคะ วสันต์ใหญ่ๆเท่านั้นมันถึงจะมี Majolica Majorca ใช่ไหมคะ แล้วมันมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน ถ้าใครพลาดนะคะ ก็มาร่วมสนุกกันกับอยากจะให้วิดีโออยากจะให้ในครั้งนี้นะคะ ที่สาลี่ซื้อมาเผื่อ สอง อันนะคะ ก็เอามาเป็น giveaway ในวันนี้นะคะ ก็คือ Majolica Majorca Cheek Customize นะคะ สีแรกนี่ก็คือสี อาร์ ดี สองห้าห้า นะคะ เป็นสี Peach อมทองทองแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นสี พี เค สามสามสาม นะคะ เป็นสีชมพู Everyday Nice Pink นะคะ ก็ทั้งสองอันเนี่ยเป็น blush on ที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งตั้งแต่ซื้อมาสาลี่ก็หยิบใช้สลับกันตลอดนะคะ สีชมพูก็เป็นอะไรอ่อนๆง่ายๆ ใช้ได้กับทุกลุคนะคะ สีสีนี้ก็เหมือนกันนะคะ Peach อมทองทองนะคะ วันนี้สาลี่ใช้สีชมพูตรงช่วงโหนกแก้มตรงนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็น blush on สีอื่นที่สาลี่เลทับกันนะคะ มันทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้สาลี่ก็ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ตรงช่วงระหว่างแก้มนะคะ ก็วันนี้เอามาเป็น giveaway กันนะคะ ก็กฎกติกาก็ง่ายๆนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือต้องเป็นคนที่สมัครรับข้อมูลของช่องสาลี่นะคะ หรือว่า subscribe ของช่องสาลี่นั่นเองนะคะ ก็ทั้ง subscribe เก่าทั้ง subscribe ใหม่นะคะ เล่นได้หมดนะคะเอ่อหรือถ้ายังไม่ได้ subscribe หรือว่าสมัครรับข้อมูลของช่องสาลี่ก็คลิกปุ่มข้างบนนะคะ ที่เขียนว่าสมัครรับข้อมูลหรือว่า subscribe แล้วพอเกมจบแล้วอยากจะเลิก subscribe หรือว่า unsubscribe เนี่ยก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ แค่อยากจะมาเล่นเกมเฉยๆ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็อยากแจกนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด นะคะ ก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นิดนึงนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมี Make up ส่งไปที่บ้านอะไรเงี้ยถ้าเกิดชนะนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะตกใจก็เหมือนเคยนะคะอีกอันหนึ่งก็คือถ้าอยากจะร่วมสนุกนะคะ ช่วยกรุณาคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ อะไรก็ได้สาลี่ไม่ว่า แต่ขอให้เป็นคอมเมนต์ที่สุภาพเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอ่อคุณจะ ถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็บอกสาลี่มาละกันว่า request มาละกันว่าอยากให้ทำวิดีโอรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคอมเมนต์ชมเสมอไปคอมเมนต์ติก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ว่าอย่าลืมนะคะเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะเอ่อเพราะมีน้องๆอะไรเงี้ยเขาก็มาเปิดอ่านนะคะ โอเค อีกอันหนึ่งก็คือ giveaway อยากจะให้ครั้งนี้เปิดแบบว่า worldwide international นะคะ เพราะเท่าที่สาลี่รู้ก็คือมีคนดูสาลี่จากจากอีกประเทศหนึ่งด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ก็ทุกคนเล่นได้หมดนะคะ ร่วมสนุกกันได้หมดนะคะทำทั้ง สาม ข้อที่ว่ามา หนึ่ง subscribe นะคะ สอง ถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันที่ สาม ก็คอมเมนต์ข้างล่างอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพเท่านั้นนะคะเอ่อ ก็นะคะเดี๋ยวจะได้ไปนะคะสาลี่จะเปิด giveaway อันนี้ไป สอง อาทิตย์นับจากวันที่อัปโหลดเนาะแล้วก็ถ้าคอมเมนต์มากก็มีสิทธิ์มากนะคะสาลี่จะไม่ใช้วิธีการจับฉลากแบบครั้งที่แล้วแล้วนะเพราะรู้สึกว่าเริ่มจะเยอะแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันมานั่งพับมือหงิกกันพอดีนะคะเดี๋ยวจะใช้โปรแกรมเอ่อ random ทางอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยเคยเห็นเขาใช้กันนะคะพวกกูรูเขาใช้กันมันจะคล้ายๆแบบว่าพวกคล้ายๆพวกเครื่อง slot machine ที่แบบกดไปแล้วมันก็จะ random ออกมานะคะ ยิ่งคอมเมนต์มากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ แต่ว่า ให้คอมเมนต์วันละหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นต่อหนึ่งท่านนะคะ ก็คือพรุ่งนี้มาคอมเมนต์ใหม่ก็ได้นะคะ ได้วันละหนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ ก็เออนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ทุกๆคนแล้วก็ถ้าเป็นผู้โชคดีก็เดี๋ยวสาลี่จะจัดส่งไปให้เหมือนเดิมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไปส่งถึงที่บ้านคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ blush on ทั้งสองสีนี้ไปนะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย